ดิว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  ห้าบาท ว่าไงคุณครูโอ้ยมีกระติบข้าวเหนียวมีปลาร้าพร้อมพร้อม
เรามีกินข้าวเหนียวพร้อมนะ โอ้
<laughs> ไอ้ยาย
โอ้ย
นี่ค่ะ
โอ้เอาหนังหนึ่งร้อย
จ้า
เดี๋ยวนี้เขานึ่งข้าวเหนียวกินเองนะยาย
สบายเลย
คุณครูเขามาจากบ้านเลย
ต้องไปซื้อนะคุณครูนะ ซื้อทีเดียวให้มันสุดๆไป
มันมันก็ได้มันก็ได้ความรู้สึกอีกแบบ
จ้าธรรมชาติแบบบ้านนอกเรา
โอ้ยลูกอีสานเป็นนึ่งเป็นอยู่แล้วเนาะ
ไปไหนก็สะพายไปด้วยไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วสะพายข้าวเหนียวไปแล้วอิ่มแล้ว
แต่นานๆดูดิปลาร้าบอลมากระปุกหนึ่ง
ไปหา ไปหาขุดปูขุดแย้กินนะ
โอ้ย มีตรงไหน
ปิ้งปูปิ้งปลากินมีความสุขจะตายอยู่บ้านนอกเรา ปูรีบเปล่าเสร็จแล้วแป๊บเดียว
สิบเอ็ดโมงคุณครูไม่รีบเท่าไหร่หรอก
ก็ยังทันแล้วมั้ง ขีดละสามสิบห้าสามขีดร้อย
โอ้
อุ้ย
มีตัวร้อยหนึ่งไม่ใช่หรอใช่
ก็เขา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 ลดห้าบาทไงคุณครู คุณยายลดให้ห้าบาทค่ะ
สามขีดนี่คือ สามขีดนี่คือเต็มเป่า
ตอนเช้ากินหมูปิ้งตอนบ่ายกินไก่ย่างไอ้ไก่ทอด บาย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  บาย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  ไอ้วัน วันเข้าเซเว่นเหรอ เซเว่นไหมคะ วันหาแม่ได้มา ดิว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  ดิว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  ไหนอะ มาเซเว่นค่ะใช่ไหม หนูมาเซเว่นค่ะ
โอ้ของไง อันอันอันมาเกิดชั่วโมงกว่าแหละ เมื่อนั้นเมื่อนั้นมาจะเที่ยงคืนเดินมา
เฮ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเข้ามาดูปิ๊กปิ๊กกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ มามาซื้อของเซเว่นกับแม่ค่ะ ใช่ไหมลูก เรามาซื้อเปียกๆกับแม่ค่ะ เรามารอไก่ทอดยายพาค่ะ หนูมองอะไรมอง ไอ้หมาจิ้วจิ้วหมาจิ้วจิ้วอะคะหมาจิ้วจิ้ว หมาจิ้วจิ้วหมาจิ้วจิ้ว หมาจิ้วจิ้วอุ้ยหมาเต็มหน้าเลย หมาเต็มหน้าจิ้วจิ้วเลย หมาจิ้ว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 เต็มหน้าเลยเฮ้ย นั่งดีๆดูเดี๋ยวตก ไอ้ลมพัดเย็นไปพาลมพัดเย็นนะวันเนี้ย มันจะด่าอีกแล้วมั้ง บาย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  บาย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 อ่ะบายบาย เอามือค่ะเอามือก่อน เอามือค่ะ เก่งมากค่ะลูกอ่ะครั้งนะคะ อ่ะ อ่ะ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  มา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 ค่ะ มาค่ะมาค่ะ มาค่ะมาค่ะ มาข้างนั้นลูกข้างนั้นมาเดี๋ยวแม่พากลับบ้านเดี๋ยวพาเข้าเซเว่นกลับบ้าน มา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  ไม่ไม่ไม่ทำไมอะ ทำไมอะทำไมอะ ทำไมอะลูก ทำไม ไปไปไป ไป ไปไป ไปไป ไป ไป ไปอุ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรอะลูก เสียงรถเข็นของเซเว่น ว้าย บาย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 เอาไปไหนอ่ะ นี่ เอ้า บาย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 นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพานับตังค์ใหญ่เลย
กินไหม
ฮะ กินอะไรกัน ชมพู่ หวานไปละ กินไปก่อนกินไปก่อนเดี๋ยวเดินไปกินเอง
พาล้างแล้วแหละ อ้าวเดี๋ยวออกมาก็ต้องมากดไก่
ใครจะไปไหน
กดไก่
โอ้โห
พาก็ออกมาดีๆ เอาไว้ให้ลุงพลกินกลางวันเผื่อแกหิวกลางวัน
เอาตรงนี้อ่ะ
เตรียมมาให้หมดนมเนมไม่กินแบบ
ตรงนี้ เก๋มันชอบกินผลไม้
เนาะ
อ่ะอันนี้อ่ะนี่นี่เป็นอ่ะ
หวานไหม
เนี่ยหวานดิ
เออห้าสิบบาทไม่แพงหรอกได้หน่อยเดียว ซื้อมาโลครึ่ง
ไม่ค่อยหวานออกฝาดอยู่
อืม มันแก่ไม่จัดบ้าว่า
อืม
นะ แก่กันก็แตกอ่ะ
มันชอบกินสตรอเบอรี่เมื่อวานสตรอเบอรี่ซิตี้ให้สองลูก
แต่ก็มันมีรางวัลตอน
กินของแพงเลย
สตรอเบอรี่โลนึงตั้งสองสามร้อย แล้วน้องไปเชียงใหม่เอามาให้ อร่อยอร่อย แล้วนกเขาพาล้างอย่างเดียวไปให้กินที่โรงพยาบาลด้วยนะ
อืมดีแล้ว
ตอนอยู่โรงพยาบาล ลูกใหญ่ใหญ่
มันมีประโยชน์
ซื้อมาลังซื้อมาต้องสองพันกว่าบาท
ลูกใหญ่อะ
ลูกใหญ่ ถ้าก็ตี ไอ้ผมก็ตีใหม่ ขาวบ้างลูกแดงบ้าง
เออมันจะหวานอยู่
อืมระหว่างลูก ลูกเขาพาแล้วเขาก็ปอกก็ไปให้แม่ที่โรงพยาบาล ไอ้เต้า มะพร้าวกินผักเลย
อร่อย
วันนั้นซื้อไปที่โรงพยาบาลที่ตั้งนานแล้ว
อะไรอ่ะ
อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ เลยฟ้าใสลูกละร้อยมันไม่ค่อยจะเลือกหรอกมันชอบไปใส่ถุงไว้ แล้วมันไม่ค่อยดีเป็นแบบดำๆแล้วก็เป็นขาวๆซีดๆแล้วก็ไอ้ไหนแดงๆก็แดงโอ้
มันช้ำแล้ว
มันไม่ช้ำหรอกแต่มันแบบ ผิวมันจะผิวมันดำๆอ่ะ
เอาซื้อเรื่องละ